สวัสดีจ้า สวัสดีที่มุมเดิมนะจ้า นี่วันนี้จะพาทำต้มเห็ด ต้มยำเห็ดนะคะ พอดีแม่ให้ไก่มานะคะ แม่ให้ไก่มาเนาะ เห็ดเนี่ย ยังดีนะ ยังเหลือนะคะ เพราะว่า ลืมค่ะ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็ลืมเก็บเข้าตู้เย็นไว้นะคะ แต่พอดีว่าเขาเก็บมาสดๆเนาะนางก็เลยไม่เป็นไรนะคะ วางไว้ข้างนอกแบบเนี้ย เนี่ยขอบคุณก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่านะคะ คลิปนี้พามาต้มยำเห็ดนะ ต้มยำเห็ดที่ไม่ใช่ต้มยำนะทุกคน ต้มยำแบบทางบ้าน ทางภาคเหนือนะ ยำเห็ดยำไก่ใส่เห็ดฟางนะคะ เห็ดเฟียงเนาะ ยำไก่ใส่เห็ดเนอะเจ้า ก็ ก่อนอื่นเราก็ต้อง ปาดเอานี่นะคะ ส่วนที่เรากินไม่ได้เนาะ ตัดออกไปก่อนนะ อุ้ย เสียดายนะเห็ดเขาไม่สด เพราะว่าถ้ากินเมื่อวานนี้จะสดมากเลย แต่วันนี้ก็ยังไม่เป็นไรนะดูสิเขาเก็บเพิ่งจะเก็บมาไง แล้วก็เราเอามาไว้หนึ่งคืน หนึ่งวันนะ โดยที่ไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะทุกคน ยังแบบว่าสภาพแบบนี้เลย เราก็จะตัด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 นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนตัดเสร็จนะคะ ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างนะ มาค่ะทุกคน ก่อนอื่นเราก็จะผ่าก่อนนะคะ ทำการผ่าเหมือนเดิมนะคะ ผ่าเห็ดผ่าเห็ดนี่ผ่าไว้แบบนี้ ผ่าแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ผ่าครึ่งผ่าครึ่งแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ดอกใหญ่หน่อยเราก็จะผ่าเป็นสี่นะคะ ผ่าเป็นสี่ซี่แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เนาะ นี่ดอกใหญ่มากใช่ไหมทุกคน โหสุดยอด อันนี้ต้องผ่าแบบ เป็นหกเลยนะ ผ่าหกเลยนะทุกคน นี่เลยจ้า นี่ นี่เลยจ้า เห็นไหมผ่าเสร็จแล้ว เต็มกระมังเลยเดี๋ยวเราจะต้มกันนะคะ ต้มเห็ดเราไม่ใส่น้ำเยอะนะทุกคน จะใส่น้ำน้อยๆนะคะ นี่เลยจ้า คือไก่ที่แม่ให้มานะ อันนี้เราใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เป็นไก่ต้มนะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยนะ ต้มไปพร้อมกับเห็ดเลยนะคะ นี่ค่ะไก่ มีแค่นี้เองนะ ฉีกเลยทุกคน ไก่ต้มสุกแล้ว นี่แบบนี้เลย ปิด หม้อเดือดแล้ว ใส่เห็ดเลยจ้า เต็มหม้อเลย นี่ไงทุกคน นี่ขนาดใส่น้ำไปแค่นิดเดียวนะ เห็นไหม น้ำเห็ดออกเต็มเลยค่ะ ดูดูดู เห็นไหมทุกคน นี่เว้ย มองไม่เห็นเลยเนาะ นี่น้ำเต็มเลยนะคะ เห็ดเขาจะมีน้ำ น้ำมันจะออกมา นี่เลยจ้า ทุกคนเมื่อกี้ลืมใส่ตะไคร้นะคะ ใส่ไปเลย ใส่ตะไคร้กับกระเทียมนะคะ สุกแล้วจ้า นี่เราต้มสุกแล้วนะ ทั้งไก่แล้วก็เห็ดนะจ๊ะ นี่ทุกคนใครอยากกินมาเด้อมาเด้อ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกนะจ๊ะ เป็นพริกลาบนะ พริกลาบของทางเหนือนะทุกคน อันนี้ไม่ได้ตำนะ ไม่มีเวลาเนาะ ก็เลยซื้อมาค่ะ รู้อร่อยเปล่า ใส่ลงไปเลยจ้า นี่แหละ ยำ ต้มยำแบบทางเหนือนะ เขาจะใส่แบบนี้แหละทุกคน ใครเคยกินบ้าง ถ้าใครเคยมาภาคเหนือจะรู้นะ ถ้าใครเคยอยู่นะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ หั่นลงไปเลย นี่จ้าหั่นลงไปแบบนี้เลย แค่นี้เองง่ายมาก ต้มเห็ดกับไก่ให้สุกนะคะ เสร็จแล้วก็นำพริกลาบใส่ลงไป แล้วก็ในพริกลาบก็จะมีเกลือ มีกระเทียม มีมะแขว่นนะทุกคน มีพริกค่ะ นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ นี่จ้า เห็นไหมทุกคน น่ากินไหม นี่ น่ากินไหมทุกคน อร่อย อย่าบอกใคร แต่เราอยากบอกคุณ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ